เอาละครับวันนี้ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ไอเดียนะครับ งานไอเดียก็คือเรา อยากได้ที่สูบลมมอไซค์หรือจักรยานหรือรถเข็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าหากว่าเรามีคอมเพรสเซอร์ของตู้เย็นนะครับตัวนี้ถอดไปแล้วนะครับ เราเอาไปทำเป็นที่ ที่สูบลมจักรยานหรือมอไซค์ของเราก็ได้นะครับก็คือต้องถอดตัวนี้ออกนะครับ ออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นคอมเพรสเซอร์ตู้เย็นนะครับ นี่ แต่ตัวนี้ยังใช้ได้ถอดมาจากตู้เย็นตู้ฟักไข่ ตู้นี้ นี่ครับ อันนี้ก็ทำตัวอย่างให้ดูนะครับ <laughs> ก็นี่ครับ เดี๋ยวจะบอกว่า มันทำยังไงนะครับ เดี๋ยวนี้ทำให้ดูก่อนนะครับว่า ต้องทำยังไงนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ ตรงนี้เป็นที่เติมน้ำยา นะครับตรงนี้เป็นที่เติมน้ำยา ตรงนู้นเป็นที่เติมน้ำยานะครับตรงนู้น ลมออกตรงนี้ลมเข้า แล้วเราก็จะมาเปลี่ยน ใส่ตัวแบบนี้เข้าไปนะครับเอาไว้สูบยาง
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run.
Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow.
เป็นนั้นว่าเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเอาจักรยานมาลองดูนะครับ
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
เดี๋ยวลองจักรยานครับ เนี่ยใช้ได้ เรียบร้อยครับ ถือว่าใช้ได้แล้วกันครับ นี่ ถือว่าใช้ได้ครับผม สูบลมกับคอมเพรสเซอร์ตู้เย็นนะครับ เป็นนั้นว่าเสร็จเรียบร้อยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับ ถ้ามีไอเดียใหม่ๆก็จะ เอามาลงให้ชมนะครับ อ่ะตอนนี้ก็เสร็จแล้วทั้งสองอันนะครับ ข้างหนึ่ง อ่าข้างหนึ่งตรงนั้น เป็นที่สาย ปั้ม อ่าปั๊ม ใช้งานจริงนะครับแต่ว่ามอเตอร์คอมเพรสเซอร์ตัวนี้ก็ใช้งานได้จริงใช้งานได้ทั้งสองตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวลองดูแต่ละตัวครับ ตัวนี้ใช้งานได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ ต่อมาตัวนี้ ตัวนี้เป็นกรอง กรอง กันฝุ่นเข้านะครับ ใช้งานได้ทั้งสองตัวแล้วครับ เรียบร้อยครับคลิปนี้ถือว่าใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับเอาไว้สูบยางจักรยานมอเตอร์ไซค์รถเข็น สารพัดนะครับสารพัดประโยชน์ที่เราจะใช้นะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคลิปนี้ ก็แค่นี้แหละครับสวัสดีครับ เทสเสร็จเรียบร้อยแล้ว